กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับพ่อผมมือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟูดการกินบุเฮ็ดในใจนะครับมาในช่องแรปเปอร์การเกษตรคือเก่านะครับ เมื่อนี้ได้เลิกงามยามดีนะครับ เป็นการหลกกล้านะครับ หรือว่าถอนกล้านาโยนของเรานะครับ ข้างหลังผมกันก็คือ ซี พี แปดแปด นะครับ หรือว่า ข้าวดอนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ หอมนะครับ หอมขนาดเลยครับ ขนาดกินกล้ายังหอมนะครับ เป็นข้าวเหนียวหอมนะครับ ต้นเตี้ยเม็ดระไอ้ยาวเลี้ยวนะครับ เม็ดสีฟางนะครับ เม็ดสีขาวนะครับเขานะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งวิธีการหลกกล้ากันเลยนะครับ ว่า ทั้งแรปเปอร์การเกษตรเขาลกจังใดนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับมาเบิ่งรถวิธีหลกกล้าแม่ป้าผมหลกแบบง่ายๆนะครับบ่ครับ นั่งจุ้ยนะครับ จังหน่อยก็บอกน้องสาวว่าเอานั้นมาให้นะ เอาอันนี้มาให้นะ นี่ครับ วิธีการลกนี่เลี้ยงต้องเลี้ยงสินะครับ นี่เห็นไหมครับ กล้าเขาเลี้ยงสินะครับ คันเลี้ยงเป็นระเบียบเรียบร้อยสิครับโยนกับโยนง่ายนะครับ เวลาเลี้ยงกับโยนง่ายนะครับ คู่ถังหนึ่งนี่ถังสีหนึ่งนะครับ สิบแปดจุด เก้าสองห้าลิตรนะครับห้องก็ใส่อยู่ที่สี่ถาดหรือสี่ถาดครึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับที่ใส่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ วิธีการลกสีลกไปยังสี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในป่าผมมันนี่มีมีแต่มืออาชีพนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่นี่ ลกง่ายนะครับ นี่ครับ
ชีพคนนี้ล่ะ
นี่ครับบ่นั่งจี้อยู่นะครับบ่ต้องศอกต่ำๆนะครับ สมัยตะกี้นะ ผมลกนะครับบ่เคยลกจากเครือครับศอกต่ำๆนะครับแม่เฒ่าบอกให้ศอกต่ำๆนะครับ ต่ำจนว่าน้ำย่อยโป๊กโป๊กปานใดก็ยังบ่ต่ำอยู่ครับ ศอกลากน้ำอืมเพราะว่าก็เตะนะครับ อันนี้บ่ต้องเตะนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ แม่บ้านครับ แม่บ้านก็ลกง่ายๆเลยเห็นไหมครับนี่คุณ เลี้ยงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เวลาเขาจับโยนสิ่งโยนง่ายนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากจับโยนก็กำแล้วก็โยนขึ้นทั้งฟ้าแล้วครับโยนจริงๆนะครับอันนั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก้านาโยนของเรานะครับ นี่อัตราส่วนผสมนะครับสี่ต่อหนึ่งคือเก้านะครับ นี่ครับ สี่หนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ บรรยากาศนะครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น นะครับ ข้าวเหนียวนะครับข้าวดอนะครับ ซี พี แปดแปด นะครับ หรือว่า เอ็น จี หนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ก้านะครับ นี่ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เลี้ยงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ การวิธี เฮ็ดนาโยน ง่ายๆนะครับ สไตล์ แรปเปอร์การเกษตรนะครับ นี่ครับว่า ก่อหนึ่งกะ โดยรวมนะครับ นับเบิ่งนะครับ สี่หนึ่งมันอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก่อหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดต้นนะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ ผู้รับเหมากำลังมานะครับผู้นะครับ ผู้รับเหมากำลังมา นะครับ นี่ครับ นี่ วิธีการลกก็ลกแบบง่ายๆนะครับ ถอนแบบง่ายๆนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดหัดเฮ็ดใหม่ๆนะครับ วันที่เอาเข่าลงถาดนะครับ หนึ่งถึงสามมือที่เอาเข่าลงถาดนะครับหดน้ำมันได้นะครับ มันสิออกมาสิครับ สิออกมาค่อนข้างที่สิดีนะครับ นี่ครับ
หมดบ่ได้โค้งแวบ
อืมคันคันหดน้ำบ่ได้มันพงแวบนะครับ สิว่าเม็ดเข่าบ่ดีก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าหดน้ำบ่ได้นะครับ คันหดน้ำได้ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ
เอาที่มันงอกมาเลี้ยว
นี่ครับ อันนี้ผู้ใดลกก็ได้นะครับ ขนาดคุณครูยังลกได้นะครับ ลุงผมเห็นบ่ครับ มาจากสอนอันนักเรียนมาปุ๊บก็ต้องกลับมาลกกาอีกนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดคุณครูก็ยังลกได้นะครับ ทหารตำรวจลกได้เบิดนะครับ ง่ายๆนะครับ
ต้องให้ตั้มสอก
ครับบ่ต้องศอกต่ำๆศอกต่ำๆนะครับนี่ครับ ยืนลกก็ได้
นายกก็ยังลุกได้นะ
นะครับ แม่นครับ นายกก็ลงลกได้เด้อ นายก <laughs> แต่ว่าบ่เว้าถึงเราดอกนี่แต่คนหักเราหมด <laughs> นี่ครับ
จริงเดี๋ยวเฟซจะฟิว
เดี๋ยวช่องแรปเปอร์สิปิวพี่น้องเอา วันนี้ผมก็จะได้ทำการ ลกกา ก่อนนะครับ พี่น้อง
ง่ายสิท่านมาลูกกับบักจูทานี่
อืม จังไดพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อสิเป็นกำลังใจดีๆนะครับเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คือเก่านะครับชาวนาเกษตรกรยุคใหม่นะครับ ซี จี นะครับ นี่ครับ เอา สำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ